สวัสดีชาว Toilet นะครับผมและวันนี้ก็มาพบกับพับกบนะครับการสุ่มแบบสุดตึงตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ถลุงคอยกันเล่นเลยคุณว่าเล่นเลยตุยนะฮะในช่วงเวลานี้บอกคำเดียวว่า ตัวละครนี้เพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วมากๆคืออันตอนต่อไปนะครับเพิ่ม lucky boost ก่อนนะครับผมนี่เมื่อเพิ่ม lucky boost กันแล้วเนี่ยแล้วก็ไปวัดดวงกันเลยครับแต่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเปิด auto sell ด้วย <laughs> ไม่อย่างนั้นเราจะเคลมทางแบบประจำปีเฮ้ยตัวใหม่หรือวะเนี่ยโคตรเท่ให้ตายเถอะเมื่อกี้สุ่มได้อะไร legendary ใหม่เหรอนั่นน่ะและผมก็ทำการที่จะวัดดวงกระโดดสุ่มกันไปต่อเนื่องขอรีตัวละครแป๊บหนึ่งครับ และนี่คือการ สูตรรีดวงนะฮะเมื่อการสุ่ม UTC แล้วมันตึงนะครับผมก็เลยเอามาใช้ก่อนนะฮะนี่คือขั้นสูตรดีรีดวงแล้วก็โดดขอบอีกแล้ว legendary รัวๆ <laughs> เฮ้ยอยากได้แดงสักตัวเนี่ยปะโถและผมก็ทำการกระโดดขอบแบบจับกบไปเรื่อยๆครับและก็ทำการสุ่มแบบรวดเร็ว อะไรกันเนี่ยเหลือเป็นแสนนะตอนนี้180,000ได้ตายเถอะ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะหมดสักทีเฮ้ย legendary เบิ้ล2ตัว What the fuck แต่ผมก็ทำการกระโดดจับกบต่อไปไม่มาเลยวะเฮ้ย <laughs> แม้คุณจะรีตัวละครสักกี่ครั้ง เฮ้ยคุณมันไม่ใช่อ่ะนะมันก็ไม่ใช่อยู่ดีเจ็บจี๊ดหวานเจี๊ยบเอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็ทำการกระโดดจับกบต่อเนื่อง ไม่ออกเลย <laughs> เฮ้ย สุ่มเป็นแสนแขนได้จับหรือเปล่าครับรอบนี้เรามาดูกัน ปั๊มโอ้โห บอกคำเดียวครับหวานเจี๊ยบ ไม่ออกเลยว่ะ หลังๆมา legendary เริ่มยิ่งฮะถึงว่าเปอร์เซ็นต์ออกเขาจะสูงก็ตามครับแต่ก็ นั่นแหละนะไม่ออกให้ตายเถอะโอเคมันเกลือจิบและตอนนี้ผมซูมจอออกขอบ map แล้ว legendary ก็ออกมา2ตัวเบิ้ล เอา 4% ออกมาอีกแล้ว อย่างครับเราต้องกระโดดขอบ map ครับถ้าขอบเนี่ยถ้าเรากดไม่โดนคือดวงเรากุดนะฮะ และเราก็พลาดดวงนั้นไปครับมันเป็นอะไรที่ <laughs> godly godly ออกเฉย
Wow.
อะไรกันเนี่ย ผมจะเอาแดงครับ godly มาทำไม <laughs> godly ไปเป็นแสนแล้วเดี๋ยวสักพักแดงก็เป็นแสนเหมือนกันโอ้โห legendary มาครับผมตอนนี้ เราก็ทำการกระโดดจับกบสุ่มต่อเนื่อง legendary มากระจุยครับแถม godly มาอีกหนึ่งตัว เอา legendary เอา เออยัง <laughs> เฮ้ยแดงยังไม่มาเลย <laughs> แดงอยู่ไหน แดงอยู่ไหนกันครับ บอกคำเดียวครับตอนนี้แดงยังไม่เจอครับให้ตายเถอะ ตูกิดไอ้เจ้ <laughs> ตูลีแล้ว ตูลี บอกคำเดียวครับต้องมาสุ่มในล็อตต่อไปแน่นอนนะ เลาะเลาะเลาะ เพราะจังหวะนี้ เราจะจัดหนักจัดเต็มจนกว่าเราจะหมดดูดนะครับผม สนับสนุนโดย EditMeis Shop กับบริการอันสุดตึง EditMeis กับบริการรับฟาร์มมี 3 เกมครับในจังหวะนี้ก็มีบริการเกม Bloxfruits Allstar และ Toilet Tower Defense บริการรับฟาร์มของ Toilet Tower Defense ก็จะมีเพียงแค่จำหน่ายตัวละครครับผมตัวละครของเขาก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ไล่เรียงลงไปครับบึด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 ตอนนี้ก็มีประมาณนี้อยู่นะครับต้องการตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลยครับผม กับบริการต่อไป Bloxfruits ครับบริการรับฟาร์ม Bloxfruits นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยฮะเลื่อนขึ้นไปอ้าวไม่ใช่เลื่อนลงครับบึสบึสบึสนี่ฮะบริการประมาณนี้นะครับส่วนผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Bloxfruits ซะด้วย <laughs> สนใจบริการไหนก็ติดต่อไปทางอีดินเหมยได้เลยนะครับ น่าจะทุกอย่างของในเกมแล้วนะฮะ และบริการต่อไป Allstar Tower Defense ก็จะมีรับฟาร์มจำหน่ายตัวละครหรือหา ORB นะครับ หรือว่าฟาร์ม Star Pass ฟาร์ม raid ฟาร์มหมอคอยแทบจะทุกอย่างในเกมแล้วโคตรจึง อีจิเหมยชอบ กลับมาอีกครั้งกับตู้ที่รีมาใหม่แล้วก็เลยโดดจับกบกระโดดใส่หน้าแน่นอนอย่าลืมนะครับ auto sell ไปด้วยฮะรอบนี้มีตัว legendary ใหม่ตรงไหนตัว legendary เก่าก็เก็บไว้เด็กครับ เพราะว่ามันตึงนะฮะเป็นตัวละครที่ slow ได้แถมเด็กๆต้องการด้วยนะครับเอาไว้แจกก็ได้อยู่นะ และรอบนี้เราก็ทำการกระโดดจับกบแถมรีตัวละครเพื่อทำการรีดวงอีกด้วย แห้งกิบๆแล้วก็ทำการวิ่งไปและก็ใส่เดี่ยวแบบตึงๆโอ้ รั่ว เกลือเลย สุ่มมาตั้ง2 ชั่วโมงแล้วสุ่มมา2ล็อตยังไม่ออกเลยแดงสักตัวยังไม่มี <laughs> แดงมันอยู่ไหน ออกทำไมก็รีนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ครับ legendary ออกกระจุยเลยครับไม่รู้ว่าดวงผมสมพงษ์กับ legendary หรือยังไงฮะ <laughs> เฮ้ย ไม่คิดจะออกเลยเหรอและรอบนี้ครับถึงว่า legendary ผมจะเต็มคลังแล้วก็ตามครับเราจะไม่ละความพยายามในการที่จะไปสุ่มแบบจัดเต็ม <laughs> ยังไงก็ตอนนี้เนี่ยขอทำการชูนิ้วตีนขึ้นครับเพื่อทำการ boost ดวงให้กับผม บอลเกงกีอ้าว legendary เพียบเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งชูนิ้วตีนตอนนี้ชูนิ้วกลางมาก่อน <laughs> ไม่ออกเลยเหรอ โอ้ fuck ตอนนี้ครับขอพลังแรงเกลือของทุกคนครับช่วยบันดาลให้ผมนั้นออกแดงสักตัวเถอะสุ่มเป็นแสนแดงไม่ได้จับจงชูนิ้วตีนขึ้นเดี๋ยวนี้และก็กดจิ้มไปที่หน้าจอเพื่อกดไลค์ให้กับผม <laughs> และกดแชร์คลิปนี้ออกไป <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ออกเฉยเอ้ย โอ้โหขอบคุณนะฮะ นิ้วตีนของทุกคนมากเลยนะครับที่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะฮะได้มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้โหแต่เรายังเหลืออีก150,000เลยครับท่านผู้ชม เฮ้โคตรตึงเลยว่ะ <laughs> สุ่มไปกี่หมื่นวะเมื่อกี้อุ้ยกี่หมื่นวะ20,000เหรอได้มาตัวหนึ่ง โคตรเกลือ นะครับดีที่ทุกคนนะชูนิ้วตีนขึ้นมาฮะผมก็เลยไม่เกลือเท่าไหร่และรอบนี้ครับเราก็ขอนิ้วชี้ของทุกคนเหมือนเดิม รอบนี้จะทำการรี status ดวงออกไป และก็วิ่งไปสุ่มครับรอบนี้ตึงแน่ๆรอบนี้ครับตอนนี้ทุกคนนะชี้นิ้วกลางขึ้นมาแล้วแน่นอนว่า2นิ้วเลยเอา2นิ้วนะครับนิ้วชี้กับนิ้วกลางเลยตอนนี้เอ้ยดวงแม่งตึงแล้วก็กด คอมเมนต์ไปด้านล่างคลิปนี้ <laughs> คอมเมนต์ดูดดวง นะครับท่านผู้ชมนี่ไม่ออกเลยเอ้ยอะไรก็เนี่ย รอครับตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ยืนเฉยๆยืนเฉยๆสูตรยืนนิ่ง เกียงหนองเลยไม่ออกเลยว่ะสูตรยืนนิ่งอ่ะผมก็ทำการ รีอีกแล้ว รีไปรีมานะครับตอนนี้ น่าจะตายเป็น10รอบแล้วตอนนี้ <laughs> โดด ใส่เดียวโอ้ ไม่ออกเลยนะครับ อ้าวตอนนี้ทุกคนผมรู้แล้วทุกคนเอานิ้วลงใช่ไหม ตอนนี้แหละทุกคนเอานิ้วลงแล้วผมจะเป็นอภิมหาโคตรดวงตรงไหนเอ้ยไม่ดวงเลยอ้าวเกลือนะ ออกก็ได้ <laughs> ย้ายเซิร์ฟดีกว่า <laughs> รอบนี้ครับมากับเซิร์ฟใหม่ครับท่านผู้ชม แน่นอนดวงมันปังแน่ๆเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟใหม่เซิร์ฟเก่าวะรู้สึกว่าคนมันเหมือนเดิมเลยนะฮะ <laughs> ใหม่หรือเก่าวะเนี่ยให้ตายเถอะครับ และรอบนี้แหละครับท่านผู้ชม บอกคำเดียวว่าขายหมดปอกและก็กดไปที่เบาเอ้ย เกลือล้วนๆอ้าว ยังอยู่ เอ้ยอุตส่าห์กั้นในใจ กั้นในใจ โอ้โหเกือบตาย Nope. เฮ้ย ออกเฉย ให้ตายเถอะนะฮะ โอ้โห บอกคำเดียวนะครับว่าเกือบขิดครับผม เอ๊ะแล้วมันหายไปไหนวะ เฮ้ย ไอ้สุ่มไปเมื่อกี้มันออก2ตัวแล้วไม่ใช่เหรอทำไมตรงนี้มันมีตัวเดียว อ้าวกดอะไรไม่ได้นะ เกมบั๊กไอ้เหี้ย ไม่นะ เกมบั๊กผมไม่ได้ตัวละครเกมกาก เกือบตายเลยนะ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาอีกแล้ว เฮ้ยออกเลย เอ้าออกตัวที่3แล้ว เฮ้ยไม่มีอะไรเลยนะครับมีตัวเดียวเหมือนเดิมเฮ้ยกด unit นะฮะเอา unit ออกก็ไม่ได้เงินก็ไม่ลดด้วยนะลองสังเกตดูครับ เฮ้ย เย้สูตร bug สุ่มเงินไม่ลดครับน้องๆดูดิโอ้โหไม่กระดิกเลยเงินไม่ลดเงินไม่ลดว่าเอ้ย จริงๆแล้วรีเซิร์ฟกลับมานี่เงินหายเอ้ยให้ตัวนี้มาได้ไง <laughs> อย่าบอกนะ กิจนี่อีกแล้ว ตู้รีอีกแล้วครับผมกลายเป็นกิจโคตรกากนะฮะ <laughs> ลอยละ และแล้ววิดีโอนี้ ก็จะทำขึ้นเพื่อไว้อะไรให้กับน้องที่บอกว่าพี่ auto click มันตึงนะพี่ผมใช้ auto click สุ่มนะครับพี่บอกคำเดียวพี่ ผมได้20ตัวเลยพี่ เฮ้ย น้อง ใช้ auto click สุ่มได้20ตัวครับน้อง โอ้โห ผมนี่อึ้งเลยครับ ผมก็เลยบอกว่าได้เลยครับน้องวิดีโอนี้ ผมจะใช้ auto click สุ่มไปอีก 110,000 เพชรครับ boost ไปเลยฮะ lucky boost เพิ่มก็ให้ฮะนี่1ชั่วโมงครับท่านผู้ชม แล้วก็ทำการใช้ auto click ตัวนี้ครับทำการ auto click สุ่มครับเราจะทำการ auto click สุ่มไปเรื่อยๆฮะแบบเสี้ยววินาทีและนาทีเท่ากันครับแบบสุ่มไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แล้วก็ทำการ auto sell ตรงนี้ตรงใหม่วะนึกจะ auto sell เหลือ legendary ไว้ดีวะ <laughs> ตัวใหม่ซะด้วย ผมก็เลยทำการ auto kill และก็ทำการ auto click เข้าไปครับนี่คือตอนนี้บันทึก auto click ก่อนครับผมจะคลิกไปแบบปึ๊บ คลิกไปแบบพอดีเลยนะและวินาทีเท่ากันเป๊ะๆนะครับนี่คลิกไปปึ๊บ ปึ๊บมันก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ และวินาทีคือมันก็จะพอดีกันเป๊ะๆเลยครับน้องๆเริ่มครับ มา และตอนนี้ มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะ auto click สู้ต่อไป ห้ามมองจอครับ เราจะทำการหันหลังให้กับจอแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆครับ ลุย เฮ้ย <laughs> ยังไม่ทันได้ลุยเลย แดงออกซะแล้ว <laughs> โคตรตึง ลุยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บแป๊บอันนี้สุ่มหนึ่งไหนไม่รู้ ไม่ดู เราจะไม่ดู ปิดตาก่อน ปิดตาไว้นะฮะ เรามาลุ้นทีหลังแล้วกัน <laughs> และตอนนี้ผมก็ใช้เวลา4 คูณ 100อีกแล้วทำการเร่งวิดีโอสคริปต์นี้ไม่อย่างนั้นคลิปนี้ยาวนานถึง1ชั่วโมงแน่ๆและคนตัดของเรานั้นจะแห้งตายกลายเป็นปุ๋ยเราก็ต้องใช้เวลาเร่งความเร็วแบบ high speed และตอนนี้เราไม่มองหน้าจอครับเราทำการกด auto click ไปเรื่อยๆและคลิกไปเรื่อยๆจนกว่าเกมนี้จะดับลงไม่ใช่จนกว่าตู้จะรีครับเราก็ใช้ auto click จนกว่าเงินนั้นจะเหลือศูนย์บัตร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 ตึงกันเลยทีเดียวครับเนี่ย <laughs> ตอนนี้ผมหันหลังเกาตูดให้กับหน้าจอก่อนนะฮะไม่มองครับผมอะไรออกไม่รู้เลยโอ้อะไรออกอ่ะไม่รู้เลยไม่เห็นนะมองไม่เห็น <laughs> เฮ้ยอะไรออกบ้างครับเนี่ยมองไม่เห็นเลยยังไงก็ฝากคุณผู้ชมดูกันด้วยนะครับว่าอะไรออกบ้าง ผมว่าเกลือล้วนๆแน่ๆหรือว่ามันจะออกตึงวะ เพราะว่าในการสุ่มที่ระยะเวลาเท่ากันนะครับ มันจะเหมือนว่าเฮ้ยไอคนนี้พยายามสุ่มต่อเนื่องไปเลยเนี่ยไม่รีเซิร์ฟไม่อะไรทั้งสิ้นหรือว่ามันมีการันตีเบื้องหลังกันละครับเนี่ยเราก็ไม่รู้ครับเราก็ทำการสุ่มต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ บอกคำเดียวคลิปวิดีโอนี้จะจบยังไงเรามาดูกันนะครับว่าหลายเกมแล้วเราจะได้กี่ตัว <laughs> บอกคำเดียวครับสุ่มจนหมดแสนกันเลยทีเดียวเอ้ยแสนเลยนะเนี่ยแสนสาหัส <laughs> โคตรยาวนานครับ สุ่ม1ชั่วโมงล่อมาเหลือ1นาทีครับท่านผู้ชมโคตรตึงปะครับน้องๆและจังหวะนี้เงินของผมก็เหลืออยู่ที่ 3,700 เอ้ย เฮ้ย แดงมันออกง่ายจังวะ คือสุ่มระยะเวลาเท่ากันเป๊ะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น auto click วน loop นะมันก็จะเท่ากันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับดูดิ ดูแล้วเวลาการสุ่มครับมันก็จะคลิกปุ๊บ คลิกปุ๊บแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็คลิกปุ๊บ แล้วคลิกปุ๊บแล้วก็หมุนหมุนแล้วก็คลิกปุ๊บเนี่ย เฮียพอดี เฮ้ย ตอนนี้ครับหมดตังค์แล้ว <laughs> ตังค์หมด <laughs> เฮ้ยท่านผู้ชมเรามาดูกันนะครับว่าภายใน1ชั่วโมงนะฮะ เราได้กี่ตัวครับท่านผู้ชม เชดโคตรตึงฮะ สุ่ม auto click เอาเรื่องนะผมเห็นแดงเยอะอยู่โอ้โห โอ้โห 1 2 3 4 5 ตัวตอนนี้ผมใส่ล็อต5แล้ว5มีตรงกลางนี้ที่สุ่มตั้งแต่ต้นนะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 36 ตัว เหตุเค เชี่ยโคตรสุดนะครับน้อง สายดวงแล้วก็มาที่ Jinkung ช็อปร้านของกับผมเองครับนี่คือร้านที่สุ่มตัวละครอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่มีการซื้อสดนะครับผมลุ้นดวงอย่างเดียวสดๆนะฮะตอนนี้ก็2เกมครับ Allstar กับ Toilet Tower Defense นะฮะก็จะมีการันตีเกลือทุก20 รอบการสุ่มนะครับผมถ้าใครสุ่ม20 รอบแล้วไม่ออกเนี่ยกรุณาเอาตีไม่ใช่กรุณามารับของฟรีที่ ร้านได้เลยนะครับไม่ใช่ร้านนี้เหมยร้าน Jinkung นะครับติดต่อทาง Facebook ได้เลย